ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมสายแดกไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวท่อตัว Daivo นะครับ Dv เก้าสิบเก้า เป็นตัวที่ เขาบอกว่าน้อยบอกว่าลั่น แต่ ไม่ลั่นมากเพราะว่า ปลายมันยาวครับ รุ่นนี้จะไปเป็นตัวที่รุ่นยาวที่สุดแล้วครับ ของของ Daivo นะครับ จะเป็นตัวยาว ตัวนี้ก็ เหมือนแบบว่า จะลั่น ก็ไม่ลั่น ไม่ลั่นมากเอาง่ายๆนะครับ ไม่ลั่นมาก ไม่รอช้าครับ เดี๋ยวจัดเลยครับ นี่ก็จะเป็นรอบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งพันสามนะครับ เรามาชมท่อนะครับ นี่ก็เป็นรอบ เดินเบานะครับ เดินเบาอยู่ที่ประมาณพันกว่ารอบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะแบบว่า ไม่ลั่นมากดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบนะครับ ดูรอบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากติดตามนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ถ้าเป็นอะไรกำลังใจก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ